Cheesecake สนับสนุนโดย Think Big Think Big
เอามาชมกันต่อแจ็คแฟนฉันเป็นแขกรับเชิญในเรื่องเล่ากับสาวสตรอเบอรี่ครับแหมกำลังสนุกเชียวโอ้แอบชอบกระโปรงแดงด้วยนะเราอะ
เคยต่อยผู้หญิง เออวันนั้นเนี่ย คือผมทำการบ้านไม่ทัน
อ๋อ
เพราะว่าพ่อผมเมาผมก็นอนคนเดียวไงผมก็บอกพ่อช่วยผมสอนการบ้านหน่อยเออทำไปก่อนลูกแล้วผมก็แบบทำไม่ทันครับทำไม่ทันก็กลับมามาที่โรงเรียนก็เลยขอเพื่อนลอกการบ้าน
เออ เพื่อนชื่อ
ชื่อเอ
เออเราจะมีการจำลองเหตุการณ์ A
อ่า
A อยู่นี่
เอก็แบบเอ้ยเอเราขอลอกการบ้านหน่อยดิเพื่อน
ไม่ให้
เฮ้ยมันไม่ทันนะเว้ยอาจารย์เขาจะด่าเอามันต้องส่งครับเที่ยงเนี่ยนะขอลอกหน่อยมันเอเอมันก็ไม่ให้อ่ะยังไงมันก็ไม่ให้ผมโดนครูตีประมาณ สี่ห้าทีอ่ะโอ้โหแล้วแบบ
ไม่เรียวฟาดเลย
ใช่ไม้เรียวฟาดแล้วผมก็เจ็บมากแล้วผมก็แบบแค้นเอมากเอเอมันใส่ชุดพละพอดีวันนั้น
อุ้ยเอเอนี่เอเอนะเอเอนะ
ใส่ชุดพละ ชุดพละ มันก็มัดผมฮะคือช่วงมอต้นเขาจะมีแบบถักเปียอะไรเงี้ยเอเขาก็จะมัดผมพักเที่ยงมัดมัดมัดไปมันก้าวผมเยอะไง
อ่า
มันก็จะเห็นจักรแล้มัน จักรแล้อีเอแล้ดำมาก ผมก็ <laughs> ได้แล้ว ผมก็เอาไปล้อในช่วงบ่ายแบบเฮ้ย ในห้องเรานักเรียนหญิงเนี่ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเว้ยที่แบบจักรแล้ดำอ่ะจะบอกให้ว่าเป็นใคร
ใคร
อีเอแล้ดำไงอะไรวะเนี่ยผมก็ล้อมันเอแล้ดำเอแล้ดำแบบล้อจนแบบมันโกรธนะฮะ
อือฮึ
จนอีกวันหนึ่งมันช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าแถวพอดี
ตอนเช้า
เคารพธงชาติเสร็จปุ๊บผมก็อาจารย์เขาก็บอกว่าทำไมไม่ยืนแถวใกล้ๆกับเอผมบอกไม่เอาอาจารย์เหม็นจักรแล้จักรแล้มันดำ
อืม
จนแบบ
ถึงตอนเช้า
เล่นถึงตอนเช้าจนเอโมโหปุ๊บ
เอ๊ะทำไง
เพลงชาติจบเอมาต่อยหน้าผมก่อนเลยผมแบบคือตอนนั้นดูแล้วเลือดไหลอ่ะ เลือดที่ฟันผมมันต่อยโดนฟันผมไง
อืม
จริงๆฟันผมไม่ได้เบี้ยวเนี่ย นี่คือเอต่อยผม
อ๋อเอ๊ะทำ
เออ
เอ๊ะทำ
ใช่
เออ
ผมก็โมโหจริงคือบุบหน่อยนึงตอนแรกคือ แม่จะให้ดัดอยู่แล้วอาทิตย์ที่หน้า คือแบบ พอเข้าแถวเสร็จปุ๊บ อ่าทุกคนกำลังเดินขึ้นห้องผมก็สะกิดเอเอ
ว่าไง
โคตรสะใจอ่ะคือแบบ คือแบบโอ้โหเอน้ำดาวไหลอ่ะพี่ สะใจมากพี่
คือสะใจที่ได้ชกได้ชกเอ
ตอนนั้นอ่ะ ใช่เราต่อยแบบ ต่อยเอนี่มาก
เต็มแรงป่ะ
เลือดไหลเลยเหรอเลือดไหลเลย
เลือดเอไหลนี่ เราก็หาเลยว่าดาวไหลตอนนั้นดูว่าแบบว่ารู้สึกแบบไม่ผิดแต่เท่ด้วย
เท่ฮะ
อ่าคือไม่รู้สึกว่าการที่ต่อยผู้หญิงเป็นเรื่องแบบว่าผิด
ความที่ ไม่รู้เลยเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้อ่านหนังสือกฎหมายไง เกี่ยวอะครูใหญ่ดันเห็นพอดีครับ
อ่ะ
ครูใหญ่เห็นผมก็เลยเรียกผมไป
อืม
ผมวิ่งหนีออกตลาดเลย
หยอกตลาด
หลังจากนั้นก็ค่อยๆย่องมาตอนช่วงประมาณแบบใกล้เลิกเรียนอะ
อืม
จนสุดท้ายอาจารย์ก็ อบรมผมถึงเย็นเลยผมก็เลยรู้สึกผิดผมก็เลยมาขอโทษเขาแบบก็ถ้าเอดูอยู่ก็ขอโทษเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มคิดได้แล้วบางบางสิ่งบางอย่างคนเราถ้า
อือฮึ
ถ้าคิดไม่ได้อย่างเงี้ยถ้ามีคนสอนมีคนแบบบอกให้เราเข้าใจอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะจะรู้อะไรเงี้ย
ยืนยันการเปลี่ยนแปลงของแจ็ควันนี้เจออีก ต่อยไหม
ไม่ต่อยแล้วจะเข้าไปขอเบอร์
เมื่อกี้แจ็คอาจจะดูไม่หล่อแต่ตอนนี้เราจะปูทางให้แจ็คเพราะเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเทคนิคการจีบสาวของแจ็ค
จริงๆแล้วยังไม่รู้จักความรักอะฮะ
นี่ไงล่ะ
เป็นคนที่แบบว่าตั้งแต่
เท่ว่ะ
อนุบาลหนึ่งจนถึงมสามอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยแบบ
อือฮึ
อินเรื่องความรักอะไรมมปลายปุ๊บเราก็เริ่มรู้จักความรักก็คือ ตอนนั้นเป็นดาราแล้วครับก็พอมาเริ่มเรียนปุ๊บผมก็ เข้าไปอยู่วงโยเป็นนักร้องของเอ่อโรงเรียน
โอ
ร้องเพลงได้ด้วย
้
ได้ครับผม
สามสี่
ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ
Yeah yeah
เขินเลย
ฉันไม่สาบปูให้นะ
คือคือคือต้อง
เดี๋ยวก่อนนี่คือหล่อเลยหล่อเลย
เออ รอ
อย่า
ร้องเพลงเพราะขนาดนี้หล่อเลย
สามสี่
เราเออ คันหู ไม่ได้ไม่ได้ก็มีนักร้องหญิงคนหนึ่งก็มาร้องคู่กับผมคนนั้นเขาก็ชื่อตักมอครับ
ตักหมออืม
ใช่ใช่
ปรมาจารย์นี่
ใช่ตัวชื่อตอนแรกนึกว่าพ่อชื่อคุณเปียง เราก็แบบ
เออมีความรู้
เราก็
มีความรู้เพราะมันเป็นปรมาจารย์ตักหมอ
เราก็งงไงเราก็งงคือแบบเออชื่อตักมออะไรเงี้ยผมก็ไปเอ่อเริ่มคุยกับเขาอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบจีบเขาอะไรเงี้ยทำทุกอย่างให้เขาเห็นอะไรเงี้ยส่ง
อือหือ
message ไปแบบว่าอย่างเช่นอาจจะแบบ โทรไปฮัลโหลรู้ไหมว่าเราเมมเบอร์เธอว่าอะไร
อะไรหรอ
ไม่ว่าอะไรหรอ
ฮันนี่
เฮ้ย
แล้วผมก็
อืม
แล้วตกลงจีบติดไหม
จีบติดครับ
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
ก็คือแบบ
และเป็นรักที่จริงจังที่สุดปะ
ใช่ใช่คบมาสองปีครับ
โอ้
โอ้
ย
ย
ก็เริ่มมาเลิกกันตรงที่ว่า
ทำไมอ่ะ
ตั้งหมอไป เล่นวงโยตามโรงเรียนอื่นอะไรเงี้ยเขาเป่าแซกอ่าแล้วเขาก็ ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
อือหือ
เราก็เริ่มแบบนอยๆอ่ะแบบโทรไปเขาก็ไม่ค่อยรับอะไรเงี้ยจนเราแบบต้องโหลดเสียงรอสายใหม่เป็นเพลงอ่า เป็นเพื่อนไม่ได้เพราะใจมันอยากเป็นแฟนคือเขาพยายามที่จะแบบ อยากให้เราเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายปุ๊บเขาก็ อ่าให้เราแบบ ห่างๆเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มาบอกเลิกเราตอนอยู่ ห้องเรียน
อือหือ
ตอนนั้นเราจำได้เราเราถือซาเบ้าอยู่อ่ะกำลังฟังเพลงซึ้งๆอยู่แล้วเขาก็มาบอกเลิกเราเราก็แบบ ปาซาเบ้าลงเลย
โอ
เฮ้ยเจ๋ง้เลย
อย่างกับละคร
พอปาเสร็จเราก็วิ่งลงมาข้างล่างเลยวิ่งลงมาแบบเป็นอารมณ์เหมือน เอ็ม วี นะฮะ
อืม
ไม่เรียนแล้ว
ตอนนี้เป็นภาพสโลว์ภาพสโลว์มี
ภาพสโลว์
ใช่
เพลงฝนเริ่มตกพรำ
ยังไม่ตกอันนั้นหน้าหนาว
เออยังไม่ตก
อ๋อนั่นน่ะ
ตอนนั้นยังน้ำน้ำยังไม่ท่วมเอาอยู่ตอนนั้น
เอาอยู่โอเค
แล้วก็แบบว่าแบบวิ่งวิ่งวิ่งไปแบบอารมณ์เหมือนแบบไม่อยู่แล้ว
อืม
ไม่เรียนแล้ววิ่งหนีออกจากโรงเรียนเลยครับอย่างเงี้ยครับผม
ไม่อย่าทำแบบนั้นกับเขาอีก
แต่คนนี้ไม่ต้องพูดเลยก็อยู่เฉยๆก็ดูน่ารักนะ
คนไหนคะ
หน้าหวานมากเลยครับ
น้องไมค์เหรอ
อ่ามามา
อุ้ยตกลงไงอ่ะนี่ไมค์แดนกับนี่ไมค์นะ
เปลี่ยนคนมากดีกว่า เราเบื่อง่ายเราคนเบื่อง่าย
ตอนนี้อยากให้แจ็คเนี่ยฝากอะไรหน่อยถึงผลงานของตัวเอง
ก็ผลงานนะครับทางช่องสามนะครับก็จะมี ละครนะครับเรื่องธรณีนี่นี้ใครของครับผมทางช่องสามครับล่าสุดนี้เพิ่งได้นี่มาครับ
อืม
รางวัลกินรีครับผมคิดดีทำดีสังคมดีครับ
โอ้ ต้องปรบมือให
เท่มากเท่
้
มีอีกเรื่องหนึ่งที่
มาก
ครับ
ได้ข่าวมาว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเพื่อนๆและสังคม
ครับ
เพราะว่าแจ็คเนี่ยได้ข่าวมาว่าเป็นคนรักแม่มาก
คือจริงๆแล้ว ทุกคนจะมองลุคผม character ผมเป็นแบบว่าเกเร นิสัยไม่ดีพูดจาหยาบๆอะไรเงี้ยเหมือนจริงๆแล้วเราเราทำเพราะเพราะเป็น character ฮะอย่างอย่างมาออกรายการเนี้ยแต่หลังหลังฉากผมจะเป็นแนวแบบว่าเหมือน
อือฮึ
จะเป็นคนรู้สึกว่าผมเป็นลูกคนเดียวฮะ
อือฮึ
แล้วผมก็จะรู้สึกว่าคนที่ผมจะจะคุยด้วยจะจะรักมาก แล้วจะนึกถึงเนี่ยก็คือพ่อแม่เราก็เลยรู้สึกว่า สองคนเนี้ยเราต้องห้ามลืมเขาต้องรักเขาแล้วก็คิดถึงเขาอยู่ในใจเสมอแล้วก็ผมก็ ทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพราะพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ผมเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
อืม
เห็นไหมคะว่าเป็นเยาวชนที่ดีจริงๆ
ใช่
ใช่และไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและนี่แหละค่ะทำให้เขาประสบความสำเร็จถึงจุดนี้และนี่คือแจ็คแฟนฉัน
แฟนฉัน
สุดยอดมากๆ
Cheesecake.